สวัสดีครับท่านผู้ชมกับผมติ๊กฮีโร่ก็กลับมารับใช้แฟนๆอีกเช่นเคยนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่หกนะฮะ เป็นการนำเสนอเลขดับ สี่สิบ ชุด ดับได้ทั้งดับได้ทั้งหกประตูนะครับ ก็แคปหน้าจอรับไปพิจารณาด้วยนะครับ ต่อไปก็ นำเลขดับนะมา ตัดออกไปนะครับ ขีดเดียวดับได้ท่านเดียว สองขีดดับได้สองท่านนะครับ ส่วนที่ระบายสีไว้นั้นเป็นชุดที่ไม่ได้ถูกดับนะ ไม่ได้ถูกตัดออกไปนะครับ ก็ รับแคปหน้าจอรับไปพิจารณาด้วยนะครับผม ต่อไปก็นำเลขดับ ที่คัดออกไปนะกลับมาเป็นเลขเด่นนะครับ ก็ดูได้ตามภาพนะครับ อาจารย์พิมพ์ใจให้เด่นวันนี้ห้าเจ็ดหกมาตัวหนึ่ง ผมก็เลยวงว่าที่มีเลขห้าเลขหกและเลขเจ็ดตามลำดับนะครับ เพื่อให้ท่านเห็นเด่นชัดนะครับ หากท่านไม่ชอบเลขเด่นที่นำเสนอไป หากมีเลขเด่น ในดวงใจก็มาดึง เป็นชุดออกไป เลือกซื้อได้ตามอัธยาศัยครับผม อี พี นี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ หากท่านชื่นชอบก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ช่วยกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะครับ เพื่อให้ท่านรับรู้ข้อมูลไปอย่างรวดเร็วทันเวลานะครับ เพราะบาง บางเวลาอาจจะมาล่าช้านะครับ ใกล้เวลาเกินไปนะครับ เพื่อกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ อี พี นี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม